อืมถ้าเจ้าบ่บ่ตั้งเนี่ยมันสิเฮ็ดให้ว่า มันบ่มีหยังเตือนเฮาเฮาต้องระวังเอาเอง
อืมนอนประวัติประวาบาดนี้
มันก็ มันภาวะ <laughs> นอนบ่หลับซ้ำอันน่ะประมาณนั้น
แม่นแม่น
อืมคล้ายๆว่าเฮามีตัวช่วยเด้
แม่น
อืมคล้ายๆว่าเฮานอนคือเฮานอนกับเมียแต่เมียตื่นแต่เช้าอะนะ
อืมบ่ได้เมีย
นอนโลดบัดน่ะต้องปลุกแน่นอนว่าซั่น
เออ
คือประมาณนั้น
ประมาณนั้น
นี่ตัวที่เที่ยวอยู่นี่ใกล้สิฮอดโมงดึกแล้วบ่
เก็บก่อนเก็บก่อน
ไปแล้วฉันเนาะ
ไป
อืม
ลายใหญ่
ไปไป
ไปไปไปเนาะ
ทางเข้ากันยังอีกไกลเด้
เออ
โดย
รู้แล้วได้เฮ้ย
เอาทางลัดบ่หรือว่าทาง
ทางลัดเนาะหรือได้
เอาแล้วแต่เห็นมติกัน
เอาถ้าว่ามันใกล้กันรับตอนนั้นแล้ว
อ่าสมมุติว่าเด้อคนมีรถเนาะหนึ่งอันหนึ่งสองเจ้าเห็นเห็นดีนะได้ค่ะสองคนเจ้าเอา
จะจะถามจะถามก่อนได้
มาตามก่อน อ่า
อ่าดูพี่น้องเอ้ยรถเมล์ก็กำลังสิไปนครหลวงเวียงจันทน์พู้นพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าวจักสิฮอดจักโมงเรากันนะเนาะอยู่ปตทเด้อพี่น้องเนาะแต่บ่แม่นปตทเซโนแต่เป็นปตทนาปงพี่น้องเอ้ยโอ้อ่าก็ถือว่ากินข้าวกินน้ำแล้วแล้วเนาะพักเที่ยงพี่น้องเอ้ยอ่า
พักเที่ยง
เอ้าเที่ยงตอนคืนเด้
อะไรง่ายๆมันเข้าได้ไดวะ
เออ
ว้าวยังบ่ถูก
เออพักกินข้าว
แต่ว่าเริ่มเริ่มต้นกลางคืนเนี่ยมันจะเช้าเลยนี่
เออเอาพักกินข้าวกินน้ำแล้วก็พากันเดินทางเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดี
สบายดีกันเบิดสุขูสุคนเนาะกำลัง
สบาย
สวัสดี
สิพากันเดินทางต่อพี่น้องเอ้ย เอ้ยสบายดีพี่น้องกันเบิดสุขูสุคนเด้
ลึกกระกล่อง
อเนาะมาไปเนาะก็มีแต่ตามก้นกันบัดนี้เนาะอ่า
โดย
ไผสิไปก่อนไผสิไปหลัง เจ้าสิอยู่ท้ายบ่
เออค่อยตามหลังก็ได้
เจ้าตามหลังให้ตามรถเจ้าหุ่งตามรถข่อยบ่หุ่ง
แต่ว่า เอ้า
ฮะเอ้ามันมืดฟิล์ม
บ่กับบ่ฮู้อีหลี
บ่บ่บ่
<laughs> แม่นครับ
สู้สู้ใช้เดิมบ่ล่ะ
แจ้งเลยบ่ดี
แม่นตามันบ่ได้หุ่งนะ
บ่ได้แจ้งปานใดใด
ว่าดอกเฮ้ย
เอ้ามันมันมืด
ว่าว่าแต่อีบาปแท้มาบุญ
เอ้าอันนี้จะให้เจ้าเยืองทางไงนะ
กลางก็ได้
กลางข่อยอยู่กลางเด้อเออ
ไผเออก็ถ่ากันแน่แล้วข่อยก็ช้า
ไม่ทราบ
ได้ได้
ไม่ได้ ไม่ทราบไม่หลังดิ
เอา
บัดสิไปก่อนพะยันหมู่รำคาญหั่นน่ะอยากอยากแช่งไอ้ยันแช่งบ่ได้หั่นน่ะ
เออ
บ่ได้ก้ำกึ่งบ่
เออก็ไปค่อยไปหลังซะ
อืม
หลังใครอยู่ไปหลังมันจูบน้ำเด้
เออ
กูเห็นแต่ก้นรีบรีบรีบไปเอาเหยียบไปนี่
เออรีบบ่น้ำดิ
เออแม่นอยู่เนาะเขาว่า
เออ มันดื่มน้ำได้ดื่มน้ำ
แม่นแล้ว
ถึงถึงแล้ว
เออ
อืมเอาเอา
เอาบัตรที่บ่ได้ก็แจ้งบ่ทันหมู่บัดนี้หมู่ไปปะ
<laughs> เหยียบเลยดิ
จะเป็น
แม่นเด้
เป็นต้องเหยียบ
บัดสิ
ต้องในนั้นเด้
ไฟบังคับเลย
เนาะ
คืออยู่คืออยู่
นี่แหละพี่น้องเอ้ยสามคันเรียงกันใช้ไล่อยู่เนาะอ่า
นี่อย่าบ่ได้ค่อยหายากินก็ได้บ่
หายากินเลย
ปวดหัวแห้งเลย
เอา
เก็บไว้เช่น่ะ
เจ็บหัว
เนาะ <laughs> ยังไม่ได้ฮอดใส่เจ็บหัวเลย
กินยาแล้ว ยาแล้วเข้าคนกลัวน่ะ เนาะเห็นว่าก็ได้โอ้ย
<laughs>
เออเอามากินอยู่พี่ก็ได้ไป
เออมาพี่มาพี่ไป
เออ
หนึ่งสองสามไปแล้ว
ได้จะได้ยัง
อยากได้ยาดีกระเพาะ
อันจะสิ้น
แพงละสิบพันกีบ
มามามา กินชื่อๆนี่นะ
บ่แล้ว
เนาะ เงียบบ่สบายดิบ้านเมืองหมู่ถ่ายคลิปเลย
ซื้อมาขายนะ
เออ
ฮะ
แพทกับบ่ทะบ่ใช่อีกบ่
เออได้ได้
เออก็ นั่นแหละเรามากิน
บ่แม่นยาดีกระเพาะเด้นี่
อืมเสียตู้
เอายาเอนเตอร์ซิน
อันแบบแคปซูลอัน มีรูปอันพุงลำไส้บ่มีบ่
เออเรื่องมากอีเนาะของพี่เด้อ
อ่าเป็นสิ
เออคนเฮานะ
มันจะแก้ได้อยู่กินละลายมิดเนาะ
แกจะบ่ ตดตดแตนนี่เนาะ
เออ
อืม
เออนั่นแหละ
เอาเสือ
ฮะ ไปซื้อขอได้แต่เพลงหนึ่งนี่
มีแต่บ่รถเฮา
อืม
มันบ่มี
บ่ได้มีแล้วบ่มีก็ขออันแล้วนะ
อืม
จักเพลงฮะ ไทเทนอนห้าร้อยนะ
เห็นไหม อืม
เบิ่งเขียวให้มา
ใจเย็นเนาะ
อันนี้คิดตัวเจ้าหนึ่ง
อืม ไปได้แล้ว
เอาอันนั้น
ไปห้องห้องเลยเรียบร้อยรถนี่
พูด ไปน้ำกันรถคันหนึ่ง
ติด แต่เส
ถือเอา
เสติดยานำบ่บัดนี้
เตียงแจกยา
ยา
บ่เตียงขายยา
<laughs> ว่า
ยาดมก็มี
อ่า
เออขอเลยว่าอย่าดมนะ
บ่ได้
อย่า
อันเดียวบ่
ฮะ
อย่าลมตาโปรเชียด
มีอันเดียวบ่
มีอันเดียว
เออมีอันเดียวกับสิ
เอายาเลย
มันหนักกว่านั้นบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
มัน
บ่ติดยาดมแต่ว่าจะหาหายาดมบ่เห็น
เออ
บอกไปอีกแล้วว่าติ
เออให้ค่อยช้า
เออ
เดี๋ยวค่อยแกะก่อนค่อยดมมันก่อน
นั่นน่ะ
อืม
อู้เจ้าดมมันเจ้าเอาช้า
เอาเอาสองอันนะ
มาดิเออ
เนาะ
เออ
ครบเลยเลย
กระมือนะเจ้า
อืม
มาชื่ออย่างอื่นนะ
มันยังได้อื่นบัดนี้
ยังก็ยากดอก
อืม หัวข่อยมีอยู่
เออได้อยู่เนาะ
อ่า
ได้
อืมได้แล้วเหรอ
ยาดมไม่ไหมเราไม่ได้
เออแกะกล่องพวกพวกดิ
บ่ในใดเนาะ แต่ว่าเบิ่งเบิ่งก็ชื่อนี่คือว่า
อืม
ข่อยติดที่แรงข่อยก็ยังบ่ได้มีเบิ่ง
อืม
อืม
อืมอืม
ดมกันบ่น่ะ
บ่ได้บ่ลานได้
เออ
อาการเดียวกันแล้ว
อ่า
ฮะ
เป็นยังน่ะ
ยังน่ะ
อืมได้แล้วบ่ได้เป็นหวัดเป็นไอบ่ดิ เนาะ
บ่ดมได้อยู่ดม
กินได้บ่
กินยอม
พอพอ
ดมมันก็หูเดียวกันเนาะยัดก็หูดังนะ
บ่บ่ได้เข้าไปวะ
บ่ข่อยยัดเอาได้ข่อยทีนี้
บ่ไปมันบ่
โอ้ยจะเป็นเรื่องกันแน่
เออเข้าแล้วสบายแล้วเราเห็นไหม
เบิ่งอ่ะ
เอายัดนี่ได้ข่อยน่ะ
เออ
เนาะ
ยัดกันทีเลย
จำนี่ก็พอแล้ว
เออแปะหน่อยนึงก็พอแล้วเนาะ
เออ
บ่เข้าหูนั่นแหละ
อยู่จนว่าเอาเข้าฮูน
บ่ แม่ว่าเข้าไปแล้วบ่ต้องฟิวเลยนะเนาะ
แม่น
เลยว่ารุ่นรุ่นชื่อมันว่า
พวกนี้นี่
ชื่อมันว่าอันนี้จนเต้นเด้นี่นะ
เอออันว่าพองมัน
เออพวกไข่ไม่ใช่จนเต้นจนเต้นดึกๆก็
จนพุ่งขึ้นมาเลยวะ
เออจนพุ่งขึ้นมา
เออ
โอ้ยเจ้ากันเนาะ
เฉพาะข่อยบัดเขายังว่าข่อยซื้อยาดมอันใดมันคือบ่ไวแท้ข่อยว่า
มันเป็นดู
เออเป็นย้อนจังซี่
ไปติดมันนั่นใดก็บ่ดีเด้ลมลายเลือดล้างเตะเด้อท่านน่ะ
แม่นนะ
แม่นบ่
อืมอีหลี
เอาดิ
ข่อยบัด
บ่ดีเด้
ซื้อมาแต่นานได้ลมสองเทื่อนี่แหละ
ที่เดือ
ที่เหลือจัก
บ่
บ่ดีมัน
เหี้ยไส
บางทีก็ดม
มันมันมันเย็นจัดมันเย็นเกินไปมันบ่ได้ดี
มันเย็นเลย
อืม
เออ
ดมตลอดข่อยน่ะ มีบางนึงมันหาบ่เห็นแล้วบ่ได้ดมครับ
อืมแม่นนะเซเว่นมันอึดอยากเด้
เออเรื่องร่วมใจ
โอ้เราใกล้เวลาปิดปั๊มแล้ว
แม่ไปเอาให้เราเด้
เออ เนาะ
ยังไง
เฮ็ดช็อตจังได
อืม
อ๋อสิปิดแล้วเนาะ
กล้าตายเพิ่นน่าจะเป็นให้
เอาก็ซูมมาก็ได้
อืม
อืม
อ๋อ
เอาเบิ่งดูหาเบิ่งดูหา
สู้ไม่ได้บ่ยัง
ลองเลนซูมดู
โอ้ยเรียบร้อยเลยซูมกันนะ
อืม
สองร้อยพู
อ่า
อ๋
ตกจะยุ่น
ยิ่งพวก
อโธ่
อืม
แจ้งอีหลีนี่
ดูแล้วเบิ่งแน่นี่
เอา
แต่เฮ็ดแบบนี้ไม่ซูมอ่ะจะเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดแบบนี้มันจะมันจัง smooth เออ
โอ้
มันต้องชั่ว
เฮาเฮายืดมาแม่นเฮายืดมาสิเฮายืดมาสิ
อ๋อ
อืมเอาขึ้นเงยขึ้นแม่น
เออ
ตอน
เออ
สอนซำนี้
เออ
โอเค ยืดเอา
บ่เคยมีเนาะ
บ่บ่บ่เคยมีนะ
มันคือกันนะเนาะ
<laughs>
เอาก็คือกันนะเนาะบ่บุญ
เพราะว่าบ่เตียงคือใหญ่แท้บัดนี้
สงสัยคือกันแล้ว
ฮะ
มันก็ดึงยืดคือกันนะ
เอออ่ะดึงลงมาเอาละ
อืม อ่ะ
เอา
หลักเลย
กินแล้วบ่นกแก้ว
โอ้ยปิดแล้ว
ปิดแล้วเนาะ ปิดไว้เนาะ
มันยังเคยนกแก้ว
จะไปกินหยังยามนี้เดี๋ยวจะไปนอนยามใด
ไว้ไว้มื้ออื่นจ้าบ่ดิ
นกแก้วนี่คืออเมซอนบ่
เออหั่นเด้น่ะ
เออ
เอาแล้วข่อยหาสิฮู้ได้
เอากระหูบนกแก้วบ่ยาว
สัญลักษณ์มันนะข่อย
อันเจ้ากินแต่เก่าเจ้าบ่ได้เบิ่งบ่
บ่
อี๊ด
ข้อยบ่ได้
ได้นี่
บ่ได้ฮู้เลยว่าสัญลักษณ์เป็นนกแก้ว
กินจนว่า
แขกจะโดนเลยติ
เขียวจนเม้ง
เออ
แขกจะไม่
ไว้บ่ได้มีอีกเล่มแล้วข่อย
ว่า
แม่น
มันมา
ยังอีกจักโลนี่เว้าเรื่องการเดินทางนี่กว่า
ร้อยปลาย
อืม
ร้อยปลายมันฮอดไส
ฮอดหม่องพักเลย
<laughs>
ฮอดหม่องพักได้บ่แม่นมาแจกเครื่องได้
บ่ได้ฮอดหม้องแจกเครื่องบ่
แต่แจกเครื่องน่ะจากหม่องพักไปอีกร้อยปลายอีก
พักมองพักมองเช้า
เปล่า
นี่ดิ
อ๋อว่ะ
แสดงมาเดินทางสองมื้อผู้จักไงบ่
แต่มื้อน่ะบ่มันก็บ่ฮอดดอกร้อยปลายมันก็ชั่วโมงสองชั่วโมงซะเนาะเฮาตีเพื่อมันช้าก็สองชั่วโมง
อืม
ตอนเว้นตอนเว้นมันก็สิไว
มาตื่นแต่เช้านี้
อืม
ตอนคืนนี่มันสิช้า
แต่ตื่นมื้อเช้าได้มื้อ
อ๋อ
แปดโมงต้องพร้อม
อืมออกเดินทางเลย
เก้าโมงซะไวสุดเก้าโมงพร้อม
ตื่นแปดโมง
แม่น อันแล้วแต่ไผจะตื่นจักโมงก็อย่าแต่ว่าเก้าโมงอะพร้อม
อืม ต้องพร้อมออกนะ
อืม
ตั้งนาฬิกาไว้ด้วยพี่น้อง
สิตื่นตีสี่ก็เรื่องของเจ้าแต่ว่าไปเก้าโมง
เรื่องเช้า
แม่น
โอ้มันกับ
โอ้บ่ตั้งก็ได้อยู่ดอกเนาะ
บ่ได้ได้ข่อยนะบ่บุญเลย
บางทีต้องตั้งเลย
ถ้าบ่มีนาฬิกาเนี่ยข่อยบ่ตื่นแท้ <laughs> เว้าไปตรงก็
บ่คำว่าจำกัดเวลานี่จักแม่นมันเราเอง
ไล่อยู่ข่อย
นอนเป็นรับเป็นตื่น
ก็แม่นคือกันแต่ว่ามันบางทีมันก็เลยก็มี
บ่ได้ข่อยนะ
บางทีก็เลย
จำจำกัดบ่จำกัดก็อย่าคือเฮาสบายใจเฮาตั้งนาฬิกาปลุกไว้
อ่า
อ่า
ถึงได้ฮอดหมู่
ตั้งไว้สองเครื่องรถข่อยข้างนี้ข้างนี้
อืมฮอดหมู่ก็ต้องตื่น
ให้มันดัง
แม่นหกโมงมันก็ต้องกริ่งมาหั่นน่ะ
เลยติ เออต้องปลุก
แล้วค่อยค่อยบ่บ่เคยระแวงเรื่องเวลาปานใด อืม ถ้าเจ้าบ่บ่ตั้งเนี่ยมันสิเฮ็ดให้ว่า มันบ่มีหยังเตือนเฮาเฮาต้องระวังเอาเอง
อืม อืมนอนประวัติประวาบาดนี้
แต่มันก็ มันภาวะ <laughs> นอนบ่หลับซ้ำ อันน่ะประมาณนั้น
แม่น
อืมคล้ายๆว่าเขามีตัวช่วยเด้
แม่น
อืมคล้ายๆว่าเขานอนคือเขานอนกับเมียแต่เมียตื่นแต่เช้าอะนะ
อืมปล่อยเมีย
นอนรถบัดต้องปลุกแน่นอนว่าซั่น
เออ
คือประมาณนั้น
ประมาณนั้น
นี่ก็จะเที่ยวอยู่นี่ใกล้ชอดมุ้งดึกแล้วบ่
เก็บก่อนเก็บก่อน
เนาะไปแล้วฉันเนาะ
ไปไป
อืมไปไปไปเนาะ
หลายทางเฮาก็ยังอีกไกลเด้
เออ
โดย
รู้แล้วได้เฮ้ย
เอาทางลัดบ่หรือว่าทาง
ทางลัดเนาะ
เอาแล้วแต่เห็นมติ
รู้ได้
เอาถ้าว่ามันใกล้กัน
กัน
รับเท่านั้นละ
อ่าสมมุติว่าเด้อคนมีรถเนาะ หนึ่งอันหนึ่งสองเจ้าเห็นเห็นดีนะได้สองคนเจ้าเอา
จะจะถามจะถามก่อนได้
มาถามก่อน อ่า ฝากกันได้ก็ได้
เอาแล้วก็แนวใดก็ได้
เอาว่าแน่นซะ ฝากแน่ใดก็ได้
โอเคลัด
ดัด
อ่ารัดก็รัด
ลัด
ตรงก็ตรง
ทางลัด
เดี๋ยวก็อยู่กลาง
อ่า
เพราะว่าเพราะว่าโค้งเนี่ย
โค้งมันไกล
เพื่อที่เข้าเขาปากเชอีกลุดออกจากปากเชไปจนบ้านน้องเมฆจากบ้านน้องเมฆไปกับปั๊บ
ได้ได้ เออ
มิ่งนึง
แม่นโค้งไกลดิ
เกือบอยู่ได้เกือบเกือบอยู่
ไกลดีไร อืม อาจจะคิดว่าบริไปน้ำบ่รอดบ่ได้
ทาง
บ่ได้
ไป
บ่ได้ไปมีมีแต่เฮา
ไปบ่ได้ไปนะ
บ่แม่นบ่ตอนตอนไปเที่ยวปากเชไหม
เออไป
ไปไป
นั่นแหละน้ำตกพุ่น
โค้งไปพู
เออ
มองพักกันบ่
บ่แม่นเกลือยน้ำตกกันไปบ่ไกล
ทางทางเลย อ่าทางเลย
ปอเริ่มตกตาดฟ้านไปพุ่นอีก
แม่ตาดฟานตาดยังไปไกลบ่ไกล
ปอ
แต่จะปากเชพุ่นยังไกลเติบจะว่ามันบ่ล่ะ
แม่นแม่นแม่น
เออแต่นี่ต้องปากเชอีกไกลได ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบน่ะแต่ก็รวมมันก็ฮอดเชโปนน่ะ
โอ้
แต่
จากบ้านเฮาฮอดเชโปน
my god อืมแม่น
แต่ว่าทางมันมันแบบบ่ได้เป็นแบบนั้นแต่แต่แต่บ้านน้องเมฆเลาะไปมันหาหอมๆหน่อยๆนะ
อื
มันบ่ได้จวดปานใดนะ
ม
แม่น
อืม
ไปทาง
เป็นทางลัดมัน
ไป
นี่แหละไป
ไปไปไปพี่น้องเลย
แต่รับไปละก็รับไป
โอเค
เออ
ไป
พักไป
รถพักพี่น้องเนาะ
ไปขายแล้วเกมาตะวันน้องเมฆยัก
เกพักกะหล่ำปี
มีเบิดแล้วบ่ลี
มะเขือมักแตงมักอื้อว้าเพิ่นกำลังสินำไป
โอ้แกไม่ใช่
ตลาดซิโนเพิ่นจักนี่พี่น้องเนาะ
เกไปขายชะโนจากบ้านน้องเมฆปลูกเบิด
เนาะ
เจ้าหัวยัง
เปิดหัวเจ้าแล้วคิดเจ้า
หัวเพื่อยัง
เจ้า
ป้าป้าชนะเดินทางกันเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ป้า
เออก็ยันว่านะ
เกเพื่อซิโนที่นี่กับ
สบายดีพี่น้องเอ้ย
เลยเลยเจอกันเจอกัน
บ๊ายบายบ๊ายบายสบายดีเจอกันอยู่ ระหว่างถนนหนทางเนาะเอาบรรยากาศไปนำพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเอาเดินทางอีกยาวไกลเนาะ
เออก็ก็ไม่ได้เถียงไม่ได้พูดเลย
อ่าป้าป้าพี่น้องเอ้ยไปก่อนไปไปไปเนาะ ไปไปพี่น้องเอ้ย เอาเนาะเดินทางไปน้ำกันพี่น้องเนาะจะพบเจออย่างแน่ ระหว่างยามค่ำคืนเนาะ หนทางกะเดี๋ยวป้าบุญกะสิถ่ายเป็นระยะระยะพี่น้องโอ้หมอกตกเลยครับยากเลยพี่น้องเลย
เวนนะเนาะ
แมนบ่อยากเห็นเลย
อืม
หมอกเริ่มตกแล้วไปพี่น้องเลย เดินทางไปน้ำกันเนาะ ว่าจะเป็นจังไดถนนหนทางเขาสิเดินทาง มื้อนี้กะ
สิไปเส้นลัดจำได้นี่
ไปเส้นลัด
แม่น
เพราะว่าลัดมาตอนที่ว่ามาหาพ่อประตูนก็ โอ้ยถือว่า ยากอยู่เลยตอนนั้นก็ได้
แม่น
เนาะ
แต่รอบนี้บูว่าสิจำได้ละ
รอบนี้บ่ฮู้ว่าสิหนักส่ำใดเฮาก็บ่ฮู้เพราะว่ามันหน้าฝนเนาะ
กลางคืนซับ
กลางคืนแน่ ผมทำความสะอาดพี่น้องเอ้ย เนาะ
อืมสี่ห้าคน
พนักงานปตทพี่น้องเอ้ยปตทอ่าเมืองคงเนาะ
มืดๆแน่หน่อยนึง
มืดได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ารถประบุญมันก็คือว่าน่ะตามันบ่อยากสว่างปานใดเพราะว่า อ่ามันบ่แม่นออกสูตรลาวเนาะ
โดย
ตาสูตรลาวเนี่ยมันสว่างกว่านี้ได้ สว่างแบบเห็นเป็นโตนั่นเห็นเป็นเงานี่นะ
แม่น
ต่างกันอยู่
แนมในกล้องที่คือแจ้งนะ
แม้ในกล้องนี่ว้ายสว่างจ้า
เออในกล้องนี่คือแจ้ง
แม่น ในกล้องมันบ่คือตาเปล่าเด้
แต่ว่าบัดตัวจริงแล้ว มืด
มืดยอมรับว่ามืด บ่กล้าฮอตเลนแบบนั้นนะ
ค่อยไปค่อยมานี่แหละเฮาก็ได้
เนี่ยค่อยไปนะพี่น้องเลยเนาะจังใดก็ได้
เนาะอืม เส้นทาง บ่ได้เที่ยวนี่มัน ยากยากอยู่ได้
โดย
เฮาบ่ฮู้จุดมันเด้
โอ้จุด
หม่องใด ถนนหนทางมันเพมันพัง
โดย นี่นะอันนี้ก็ปิ้งไก่หน้าโป่งพี่น้องเลย
เอ้ฮอดเด้
อ่าเราข่าวเมืองคง
เราเข้าเมืองคง
ลำวงก็ลำวงสารวันเนาะ
แม่น
เอาบ่เสียงเลขเสียงเบอร์นะบ่
หือ
อ่า
ว่าได้ได้เดี๋ยวนี้
บางเทื่อต้นขึ้นมาแล้วว้ายเจ้า
โอ้
นี่
สี่ร้อยล้านบ่
โอ้
โอ้ยเจ้า
ได้ได้เจ้า
ออกใช่เริ่มด้วยข่อย
อ้าวโต
อ่า
ออกนะข่อยก็ใฝ่ฝันอยู่ข่อยก็ได้แต่
ใช่อ่าใช่เริ่มเลย
เฮ็ดจังได๋ซะ
นะตอนนี้ ใหญ่พ่วงข่อยเก่านี่ <laughs> เออ
เอ้ยเนาะ เอา เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย มองนี่แหละ
นี่ละ
เนาะทางเฮาสิลัดเข้าไปทางพุ่นมันโค้งพี่น้องเอ้ย
โค้งเลยพุ่นน่ะ
โค้ง
นี่สิเป็นเส้นทางลัด
แม่น
มีบ่จะลัดออกมาก่อนนะ
เนาะพี่น้องเอ้ย
ยังมาทางลัดอยู่เดือบแบบเงียบอยู่นะ
ฮะ
มันฝนจะตกบ่
ผ้าก็สิ ตกฝนก็สิลงบาดนี้ <laughs> ฟ้าลมฝนตก
อืม <laughs>
เนาะ
เออ
ว้าวประดึกดีบาดนี้เนาะประตูน
โดย
ไอ้บาดนี้พี่น้องเอ้ยนี่ได้เด้บาดนี้
ลง ลงมาทางใต้ครับ
เนาะ อา
มึงนึก่ว่าน่ะมึงนี่
ผ้าเหลื่อมเลยพี่น้องเอ้ยฝนตกนี่แม่น ตัวนี้แหละตัวที่ว่า เฮ็ดให้หนึ่งมาเข้าของเนาะ
แม่น
อ่าอยากเปียกเนี่ยนะพี่น้องแต่ว่าก็คุ้มอยู่แต่ว่ามันจะมันสิช่วยได้ส่ำใดเนาะ
แม่น
เฮาก็คุ้มอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะแต่ก็เบิ่งนี่นะพี่น้องเอ้ยว่า เป็นจังไดถนนหนทางเฮาสิไปเนาะ รถไถได้เนาะ
แม่นเออระวังเด้อบุญเด้อ คอยไปคอยไปคอยมาเฮาก็ได้
อันตรายอยู่ในรถไถนี่ เนาะ
พอดีตารถบ่หุ่งก็เลยอยู่กลาง
จังไดซะ แม่น
เนาะให้บอดี้ช่องทางให้
แม่น
<laughs> บอดี้อยู่หลังกับบ่ยาว
ว่าถ้าถนนสิน่ะบ่เป็นหยัง
โดย
เนาะถ้าถนนดำอ่ะ มันบ่หุ่งไหนถนนดำนี่
อืมบ่ถ้าว่าถนนดำเลยเพิ่นตีเส้นนั่น
แม่น
เห็น
บ่อยากหุ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
บ่เตียงน้ำหน้า
แม่นต้องให้บ่เตียงนำหน้า
เนาะ
บ่ลีนำหลังพี่น้องบ่บุญนำกลางพี่น้องเนาะ
โดย
อ่า
ประกบคันละสอง
แม่น
เบิด
นั่งนั่งคู่กันคันละสองเนาะ
แม่น
แต่ว่านั่งผู้เดียวก็ห่วยเสียวอยู่เด้พี่น้องเอ้ยตามก้นนี่ก็ได้
ว่าเวอยู่ได้เนาะ
อาวีเด้
<laughs> เออหันมาเบิ่งคือจังว่า
อ่า โอ้ เว้าง่ายพี่น้องว่าขอโทษเนาะ
สมอสินิ่งอยู่เด้เนาะ
ไปจอดเหี่ยวหม้องใดพ่อผีประชาอันว่าตอนมานี่ก็ได้โอ้ยเนาะ
อ่า คือจังว่าจอดถึงหม่องอยู่แท้ข่อยยังว่า
เออจอดว่าถึงหม่องเท่าใด
เออโอ้ย
หม่องใดก็เป็นผีประชา
ตายรถคักกันนี่วะ
แต่ว่าจุดนี้ยังบ่ปานใด
แม่น
มีอีกจุดหนึ่งที่ว่า มันค่อนข้างสิช้าแน่
อืม
ตรงนั้นนะพี่น้อง
หม่องที่ผ่านมาบ่
อ่า สิช้าแน่ อันนี้เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิลัดฮอดจักโมงจักโมงเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เส้นทางลัดนี่ก็
เส้นทางลัด
ไกลเติบอยู่ได้
อ่าแม่น
แต่ว่ามันก็สิย่นย่นลงกว่าทาง อ่าโค้งอยู่ทางลัดตัวนี้
โดย
โอ้ ตาบ่มี
ตาบ่มีบีบแต่ใช่เนาะเจ้าก็ได้
โอ้
อ่า โอ้โหเนาะ
ถ่ายรูปไปเลย
อ่า แบบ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  รถเพิ่นบ่มีตามาบีบแต่ใช่เฮาพี่น้องเอ้ย
อืมรถจักร
เดี๋ยวนี้แหละที่ว่าอยากให้เกิดอุบัติเหตุนะ อ่ารถบ่มีตาอัดสามคนเนาะ
แม่น
ก็แล่นมาเลย บางเทื่อเจือกมาใส่เฮาก็บ่เห็น เนาะ
เป็นตาย้านนะ
แม่น
เป็นตาย้าน
นี่แหละแบบนี้กันนี่เด้
นี่เด้
รถถีบนี่พี่น้องเอ้ย
ทิป
เนาะ อ่าเฮาแล่นมาจ้อๆจึงเห็นนะ
แม่น
บ่ได้เห็นง่ายๆเลยพี่น้อง
แนมกล้องที่ก็ว่าแจ้ง
โอ้ยชัดเลยพี่น้องไอ้กล้องนี่เนาะ อ่าแบบเห็นแบบ นี่เลยพี่น้องเอ้ย
โดย
ใกล้ฮอดบ้านบาวบุญสารวัตรนี่แหละพี่น้องเนาะจักหน่อยนี่ก็ฮอดแล้วนี่
บ้านนี่ก็บ้านบ่บุญสารวัตร
ชักลืมแหละพี่น้องเอ้ยเนาะจักชื่อบ้านหยังบ้านเรา
ตอนนั้นเราเข้าไป มีอยู่ป้ายบอกเนาะ
แม่น
จำบ่ได้
จำบ่ได้พี่น้องเอ้ย
นี่แหละ
ต้อง และมื้ออื่นได้สิถามเราเนาะ
โดย
บ้านหยัง มื้อจัง ถามเราว่าบ้านเจ้าบ้านหยัง เราก็เดินทางมามื้อนี้บ่จากเชโปน
เห็นว่านะ
เนาะเพราะว่าตอนโทรในกลุ่มน่ะ
แม่น
คือว่ากำลังเดินทางหรือว่านี่ได
แม่น
เนาะ
เห็นว่ามื้อนี้แหละ
แม่นไปพุ่นไปพุ่นสามพี่น้องเอ้ยมาพี่หก
แม่น
อ่าอยู่บ้านสองเนาะ
แม่น
อ่าบ่จันกับสาวบุญพี่น้องเอ้ย ทางทีมงานเรา
อยู่เก็บงานเก็บการนำเพิ่นก็ได้เนาะ
อ่า เก็บงานเก็บการสาวบุญบ้านนาก็อยู่บ้านเพราะว่าเพิ่นยังบ่ได้ค่อยไปไสดอก
ลูกหญิงน้อย
แม่นไกลเด้
โดย
เนาะ เอาสายลุยแน่
อืม ปูบุแน่นอนนึง
รู้แน่เนาะ ถ้าฝนตก ถ้าว่าหมอกบ่ขึ้นกับใครอยู่มันก็สิแจ้งโลด
อืม
เนาะเพราะว่า
พอได้แนมเห็นแน่
แม่น แนมบ่เห็นเลยถ้าว่า หมอก ขึ้นนี่แนมบ่เห็น ทางเฮาเสียวแต่รถจักร
นี่แหละ
ยันว่า
มีไฟท้ายเนี่ยก็ใครอยู่
อ่า
แต่ส่วนลายไฟท้ายนี่นะ
ไอ้ท้าย
แม่น
กับรถไถเนาะเฮาย้าน
แม่น แม่น
ย้านคือรถไถแน่
บ่ได้เห็นหยังเลยวะ
บ่เห็นพี่น้องเอ้ย
มันมืดเลยมันบ่มีไฟส่องทาง
มีไฟสองทาง
คือสิแล้วนี่
ใส่ละบอลี่ฮอดใส่ละพี่น้องเอ้ย
นี่เห็นอยู่
เนาะ อ่า
ไฟท้ายไฟตาเพิ่นมาแล้วพวก
อ่าเราเล่นเราก็ธรรมดาเนาะบาบุญก็บ่ได้เล่นไว้บ่เตียงก็บ่ได้เล่นไว้บ่มีไฟเล่นไว้พี่น้องเล่นรถอยู่หกสิบนี่แต่ว่าคือไวนะ
แม่น แม่น
หกสิบหกนี่เด้ <laughs> เบิ่งอันนี้คือเล่นไว้เนาะ
เพราะว่ามันก็มันก็โค้งได้เด้
เพราะว่าตอน แม่นโค้งหลายแล้วก็คือว่ามันก็มี
หลุมบ่ออันเนี้ย
ขุมแน่เนาะ
ฮอดเย็นเด็กอยู่มื้อนี้
จักบ่มี
หม่องฮอดหม่องพักได้
แม่นบ่ฮู้ว่าสิจักโมงเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็แปดโมงปลายเนาะ
เออ แม่น
หรือว่าทุ่มปลายไอ้สองทุ่ม
สองทุ่มแล้ว
สองทุ่ม สองทุ่มปลาย
สองทุ่มแล้ว
อ่า บรรยากาศนี่ก็เป็นบรรยากาศเดินทางกลางคืนเด้อพี่น้องเนาะเอาจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแห่งใจให้หมู่เฮาทั้งหกคนเด้อเนาะ
โดย
อ่า เป็นจังไดพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่เคยไปบ่เคยมา
เจ้า
จักสิเป็นจังไดเนาะ ของค่าเนี่ยไหนก็ลากดึงกันเลยพี่น้องเอ้ย อ่า มาบุญก็ บืนได้อยู่หน่อยนึงว่าตีนมันน้ำแน่พี่น้องเอ้ย พอสิ บืนได้อยู่ดอกถ้าว่าทางมันยากแน่กะ เนาะ อ่า เอาเอามาเบิ่ง สัก ครั้งหนึ่งเนาะเพื่อ เอากลับไปแล้วมีพื้นเล่าให้ลูกให้เมียฟังพี่น้องเอ้ย
ว่าอยู่หม่องนั้นหม่องนี้
อ่าว่าอยู่หม่องนั้นประเภทนั้นประเภทนี้เนาะ
เป็นแบบนั้นแบบนี้ โดย
อ่าคือว่าน่ะเนาะอันประตูนวัดเงืองงัว อิหยังรถตำลักหัวเสียเสียหมูเสียงัวเสียควายบ่
แม่น
อ่า
<laughs> ดีเด้บ่บุญเด้เพิ่นเว้านั่นนี่แหละ อ่ามันฮีตของเพิ่นน่ะ
เนาะ
ประเพณีอยู่ในบ้านเพิ่นน่ะ ชนเผ่าเพิ่นเด้ ก็สิว่านะ
แม่
ว่าคอยโอ้ยว่ะ ทางแคบๆน่ะจะเข้าได้บ่เตียงเอ้ยญาตินะข่อย
เออยัน
<laughs> ยันยันต่ำแล้วกลัวเสียมวยเพิ่นได้ว่ะ
ตำเนาะ บ่ไหวแล้วค่อย
แม่น
คำว่าบ่เสียบ่ได้แล้วเพิ่นเสกหนังควายเข้าท้องแล้วเนาะ
ว่าโอ้คนละงอดละงอดแล้วเด้อน่ะ มันเรียบร้อยแล้วน่ะ
อืม
ต่อมันเนี่ย
เอาเอาไว้ เอา อ่าไปสำหรับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวอัปเดตเป็นระยะระยะไปพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวเปลี่ยนกันถ่ายนะพี่น้องเลยเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวติดตามมึงนำกันเนาะทุกช่องทางมีอยู่หกช่องทางพี่น้องเลย
เจ้า
เนาะอ่าไปเหมือนกันอุ้มลุมอุ้มลุมไป ไปสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี เนาะที่เข้ามาติดตามนะครับส้มเด้อพี่น้องเลยเนาะ
อืมเปลี่ยนจากบัดนี้
พบเจอ
<laughs> โอ้ยเนาะ
<coughs> โอ้ยเนาะ
เอา อ่าอย่าค่อยเว้าอยู่น่าจะรัดว่าอยู่เสียงนั้นสิลงมาปากช่องปากเชสารวันเนี่ยสิไปอยู่เพิ่นแหละ
<coughs> อ่า อ่า
อย่าลงก็ได้ค่อยเว้าอยู่โอ้ยมันทินไปทินมันได้บ่บุญ
บ่ได้เนาะ โดย
สิเว้าคือบ่บุญสารวันบ่ได้ได้ เออทางบ้านเรา
นะ
สำเนียงบ่คือกัน
แม่น ไปสาพี่น้องไปก่อนผ้าเดือมผ้าหลังมาเลยนี่
โดย
ไปสบายดีพี่น้องเบิดสุขคนเนาะบ๊ายบาย
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ